อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft Hypixel นะฮะ ก็ตอนนี้ผมอยู่อยู่กับผมนะฮะหมากับและคุณเป้นะฮะ
ผมเป้ครับ
เอ่อเรามีอะไรจะบอกนะฮะ ก็คือตัว
วู้ฮู้
Hypixel เนี่ยมันจะแบ่งเป็นหลายๆเซิร์ฟใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟของ Skyblock ซึ่งจะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมกับคุณเป้เนี่ยได้อัดคลิปก่อนแล้วนะ ก็คืออัดคลิปตั้งแต่ศูนย์ไปถึงหนึ่งแต่ทีเนี้ยพอถึงหนึ่งปุ๊บ พอผมกลับไปดูคลิปมันหาย ทีนี้ก็จะบอกว่าคราวนี้ผมจะไม่เริ่มจากตรงศูนย์แล้ว เพราะว่ามันย้อนกลับไปไม่ได้ ก็เลยจะมาเริ่มจากตรงหนึ่งแทน ทีนี้ก็จะมาเริ่มอธิบายระบบอะไรใหม่นะฮะ โอเค ก็ต้องบอกก่อนว่า
โอเคครับ
นี่มันอยู่ในจุดที่หนึ่งแล้วแหละ แต่ทีนี้เราก็จะมาอธิบายว่า อ่ะคุณแป้อธิบายซิว่าระบบเซิร์ฟนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยมันไม่ใช่ Skyblock แบบที่ทุกคนรู้จักกันในอดีต เราสามารถตัดออกเลยไปก่อนเลยว่าที่แบบที่มันจะมีแบบเรามายืนขุดหินแบบโง่ๆเพื่อไปสร้างขยายเกาะเพื่อสร้างฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ต่างๆ คือระบบของเซิร์ฟตัวเนี้ยเนี่ยมันจะมีความ exclusive ของมันแบบ real เลย บอกได้คำเดียวว่าสุดจัดครับสำหรับเซิร์ฟนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบตีมอนเก็บเวล ซึ่งไม่ได้เวลของมันแต่เป็นเวลของเอ่อตัวนั้นๆที่เราไปตี แล้วก็ระบบทำฟาร์ม แต่จะเป็นระบบที่มีความเฟี้ยวฟ้าวตรงที่เราสามารถปล่อยให้เอ่อสิ่งที่เราต้องการเนี่ยทำฟาร์มตลอดเวลาได้โดยที่เราไม่ต้องอยู่ในเซิร์ฟสิ่งนั้นก็คือเรียกว่า minion ครับ เราตามมาดูมิ
ครับผมคุณเป้
เปิดดูครับ ก็คือเห็นไหมมันจะเป็นตัวน้อยๆอย่างนี้
เนี่ยฮะ เนี่ยคลิกขวานะฮะ
มันจะทำงานปกติไปแบบทำงานของมันไม่ต้องมีใครสั่งขอแค่วางมันไว้ ก็คือในหนึ่งหนึ่งต่อเนี่ย เราจะสามารถผมต่อให้ดูอ่ะนี่
ฮะ
แล้วก็พอเราวางไปเนี่ย
นั่นนี้
พอเราวางไปบอก เห็นไหมมันจะบอกอยู่ว่า slot minion เราสามารถวางได้กี่ตัว โดยการที่เราจะเปิด slot minion พวกนี้เนี่ย เราต้องไปปลดล็อกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปลดล็อกพวกเกี่ยวกับขุดแร่ต้นไม้ตีมอน หรือว่าจะเป็นพวกทำฟาร์มต่างๆ เพื่อที่จะเปิดให้มีสล็อตตัวนี้เพิ่มมากขึ้น คำถามคือเปิดไปทำไมใช่ไหม ก็คือพอเราเรามีตัวนี้เพิ่มมากขึ้นเนี่ย เราสามารถแบบทำฟาร์มแบบไม่ว่าแบบเราจะสามารถโคตรอภิมหาเหมือง โคตรอภิมหาฟาร์มต้นไม้ โคตรอภิมหาฟาร์มมอนได้หมดเลยครับ แล้วเราก็ไม่ต้องอยู่ในเซิร์ฟตลอดเวลาก็ได้ขอแค่ให้พวกนี้ทำฟาร์มไป แล้วเราก็จะมีตังค์เข้าตัวแบบชิวๆ
ครับผม อ่ะต่อผมก็จะอธิบายเรื่องระบบเกี่ยว ของเซิร์ฟฮะ ระบบเซิร์ฟอย่างที่คุณเป้บอกว่าจะมีพวกระบบ skill นะ ก็จะมี farming mining combat แล้วก็ตัดไม้ ตกปลา taming แล้วก็พวก rune craft แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็พวก craft ยา แล้วก็ enchant นะฮะ อ่า ต่อไปก็จะมีแบบพวก collection พวก collection นี่ก็หมายถึงพวก collection การเก็บ item แต่ละอย่างเนี่ยฮะ เหมือนอันนี้ก็ฟาร์ม ฟาร์มก็จะมีพวกระบบ seed collection ของ seed เหมืองก็จะมี collection ของ cobblestone coal iron gold อะไรแบบนี้ฮะ โอเค โอเคครับ
อธิบายโดยขยายก็คือการที่เซิร์ฟเนี่ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาแบบพิเศษก็คือทำให้แบบระบบในเกาะของเรามันดีขึ้นมากมายครับ อย่างเช่นเอ่อการทำให้เราบินในเกาะได้หรือว่าจะเพิ่มแบบเกาะความสวยอะไรพวกนี้มันมีระบบหลายอย่างมากมายครับ ซึ่งตัวนั้นเราก็ไปคุยกันในอนาคตเอ่อถ้าจะให้อธิบายเพิ่มเติมก็คือคอลเลกชันแต่ละตัวเนี่ยลองกดเข้าไปดูครับที่คอลเลกชันแล้วไปที่เอ่อไปที่
โอเค
Cobblestone ก็ได้
ครับผม
แล้วกดไปที่เลเวลหนึ่ง
ครับผม นี่ฮะ
ก็คือมันจะมีเห็นไหมเราสามารถ craft minion ได้จากการปลดล็อกตัวนี้ก็คือเราต้องไปขุดไปขุดเอ่อไปขุดหินให้ได้ถึงจำนวนที่มันต้องการก็คือตัวนี้มันบอกว่าเราต้องขุดห้าสิบ cobblestone เพื่อที่จะปลดล็อกมัน แล้วพอเราปลดล็อกมันได้เนี่ยเราก็สามารถ craft minion ตัวน้อยๆเพื่อที่จะเอามาไว้บนเกาะเหมือนกับไอตัวเนี่ยที่เรามีอยู่ในเกาะหนึ่งตัวที่ทางเซิร์ฟเวอร์เขาให้มา
ครับผม
ตัวนี้ทุกคนจะได้มาก่อนนะครับเป็น minion เริ่มต้น cobblestone โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป้ผมจะอธิบายก่อนว่าตอนแรกเราจะเริ่มอยู่ตรงเกาะนู้นนะฮะโดยที่ว่ามันจะมีเกาะนี้มาให้ทีนี้มันก็จะให้เราทำ quest ของมันก็จะขึ้นอยู่ด้านบนทีนี้เราก็มาถึงจุดนี้นะมันก็จะมีให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็จะให้เราเข้าประตูแต่ว่ามันก็จะมีทางข้างล่างลงไปก็คือทางนี้ซึ่งมันก็จะมีกล่องแล้วก็มี item อยู่บางส่วนที่จำเป็นต่อถามว่าจำเป็นไหมถ้าเป็นเซิร์ฟ Skyblock ปกติมันก็จำเป็นแต่ว่าตอนนี้มันเป็น Hypixel Skyblock ฮะ มันก็ไม่ถึงกับจำเป็นมาก นั่นแหละครับ โอเค แล้วก็มาเข้าไปเกาะหลักกันเลยดีกว่า
เลสโก
โอเค คุณเป้ฮะ จะบอกว่าเซิร์ฟนี้มันหน่วงมากเลยฮะ เอาย้ายแนวไหม
<laughs> เราไปแนวไหนดีวะ
แนวคนน้อยๆตอนนี้ยังไม่เห็น เอ็น พี ซี เลยอ่ะ ไปค้าง นะฮะ เอ็น พี ซี แต่ละคนก็ค่อยๆมานะฮะ ถึงเราจะเห็นแค่ชื่อมันก็เถอะ ถึงมันจะไม่เห็นตัวก็เถอะ จะร้อง เฮ้ย ว้าว เป็นมากเลยนะฮะ นี่นี่ ฮึบ อ๋อ นี่ สมมติ อ่า เซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีระบบปาร์ตี้ด้วยนะฮะ ลืมบอกไป Click to follow เป้ มาอันนี้ใช่ปะ มาก่อนหลักแล้วใช่ไหม
ยืนอยู่ข้างมึงเนี่ยเพื่อน
อ่ะฮะ ใช่ละ
อธิบายเพิ่มเติมสำหรับระบบปาร์ตี้ที่ผมที่เพื่อนผมพูดเมื่อกี้ก็คือ ตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเหมือนว่าเรา warp จากเกาะที่เราอยู่เมื่อกี้เนี่ยแล้ว warp มาที่นี่เนี่ย มันจะเป็นแบบแยกเซิร์ฟเวอร์กันไปไม่ว่าจะเป็นเนี่ยตรงนี้ที่เขามีบอกอยู่ว่า เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันมีหลายเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะ ลดความหน่วงเพราะคนเล่นเนี่ยเป็นหมื่นเลยเขาก็เลยจะกระจายผู้เล่นให้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆเนี่ย ราคาเนี่ยมันก็จะสุ่มไปแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ระบบปาร์ตี้อย่างที่ว่าเนี่ยจะทำให้พอเราเดินทางไปเกาะไหนต่างๆเนี่ย จะไปอยู่ในเกาะเดียวกันไปเจอกันง่าย ประมาณนั้นครับ
โอเค
โอเคเราไปที่ map กันเลยเพื่อน
มามามา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ map แล้วนะฮะ มาอธิบายจัดเลย
เริ่มต้นจากเกาะนี้ก่อนเลยเกาะเนี่ยครับที่เราอยู่กัน ก็คือถ้าจะให้อธิบายทั้งหมดนี่คือมันยิบย่อยเยอะมาก คุณเห็นกลมๆตรงนี้ไหมครับ
<coughs> ครับผม
กลมๆตรงนี้มันจะคือโคลอสเซียมที่แบบเอาไว้ให้ player มันไปตบเยียนกัน ประมาณนั้น
โอเค
ซึ่งเราไม่มีอำนาจมากพอที่จะไปตีกัน
เรามันแค่ลูกน้อง
แล้วก็
เด็กไก่เด็กข้างไข่
แล้วก็ ต่อไปก็คือทางขวาไม่ใช่สิทางซ้ายสุดของเกาะเนี่ยตรงโซนเนี่ยจะเป็นโซนที่ ไปตัดไม้เริ่มต้น ครับเพื่อแบบ เพราะว่าการที่คุณเห็นใช่ไหมว่าข้างๆเนี่ยมันจะมีเกาะที่ชื่อว่าปาร์คอยู่
อือฮึ
การที่จะไปเกาะนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องมีเลเวลในการตัดไม้เลเวลหนึ่งก่อน ก็คือเราต้องมาตัดตรงนี้ตรงโซนนี้
สนิท
ใช่แล้วแล้วก็ยังเยื้องขึ้นไปข้างบนอีกนิดนึงที่มันจะมีเหมือนกำแพงกั้นๆอยู่เนี่ยคุณเห็นใช่ไหม
อ่าฮะ
ตรงนั้นอ่ะจะเป็นโซนที่ไปตีกับซอมบี้เลเวลหนึ่งเพื่อที่จะพอลาเราเอ่อเลเวล combat เลเวลหนึ่งแล้วเนี่ยไปเกาะต่อไปก็คือเกาะ spider
ครับผม
ตรงนี้ข้างบน แล้วก็เยื้องขึ้นมาตรงกลางสุดเลยเนี่ยที่อยู่เนี่ยก็คือจะเป็น ที่ขุดแร่
นี่ฮะ
สำหรับเริ่มต้น เพื่อที่ขุดให้เลเวลหนึ่งแล้วก็ไปเกาะต่อไปก็คือเกาะนู่นข้างบน
ครับผม ก็เป็นเกาะคุณแรกเหมือนกัน
แล้วก็ถัดมาทางขวาสุดที่อยู่ข้างบนโคลอสเซียม ตรงนี้ที่มันมีเหมือนบ้านอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับผม
จะเป็นจุดที่เราจะมีเห็นไหมวงๆนี่มันจะเป็นจุดไปฟาร์มข้าวเพื่อที่จะให้ได้เลเวลหนึ่งแล้วก็จะไปเกาะนี่ไปเกาะข้างบน
อ่ะฮะ มัชรูม
ที่อยู่ทางขวาสุด
มัชรูมดิเซิร์ตโอเค
โอเคสำหรับเกาะเริ่มต้นเราก็มีจุดเพียงเท่านี้
Okay.
สำหรับตรงอื่นในพื้นที่เนี่ยเราค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันเราเอาไว้พักหน้าค่อยคุยกันอีกที ตอนนี้เราควรที่จะเริ่มไป
อ่ะ เดี๋ยว
ลงเหมืองก็ได้แล้วเรื่องอะไรวะ
คุณเป้เดี๋ยวคุณลืมหนับหรือเปล่า เออ
โอเคครับผมลืมไปเลยเราตามกันมา
ไปไปไปเราไปคุย
ก็คือคุณจะเห็นใช่ไหมว่ามันจะมี quest อยู่ข้างๆก็คือไอ้ที่เขาบอกว่าให้ไปคุยกับ villager เนี่ย เราไม่ต้องไปสนกับตัวอื่นเลย เราวิ่งมาตรงนี้เลย
แล้วก็วิ่งมา
วิ่งมาคุยกับพี่อะไรครับ
ชาเม่ชาเม่
ครับ พอเราคุยไปแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกอะไรสักอย่างนึงเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้ว แล้วก็เขาเขาก็จะให้ดาบตัวนี้มา ซึ่งมันเป็นดาบที่มีความ มีความ เอ่อเป็นแค่ของ common แต่ว่าจำเป็นต่อการดำรงชีพในอนาคต
Okay.
บอกเลย เพราะว่ามันจะมี skill ที่ว่าพอเราคลิกขวาเนี่ย มันจะดูด mana เราไปห้าสิบซึ่งหลอด mana อยู่ข้างๆกับหลอดหลอดเลือดอยู่ตรงเนี้ยที่มันอยู่บน
ก็คือตรง
เอ พี เนี่ย
แทนตรง หลอดอาหาร
ใช่แล้ว คือปกติเราจะให้มาหนึ่งร้อยใช่ไหมราคาเนี่ยพอเราคลิกขวาปุ๊บ เราจะได้ใช้ mana ห้าสิบเพื่อที่จะเพิ่ม buff ให้มันวิ่งเร็วขึ้น แล้วถ้าเกิดเรากดเบิ้ลไปเนี่ยเราก็จะวิ่งเร็วมากขึ้น และถ้าเกิดในอนาคตเราสามารถทำให้
เอ้า
mana ตัวเองเพิ่มมากขึ้นจนแบบเป็นห้าร้อยหรือเป็นพันเนี่ยเราสามารถวิ่งได้แบบ The Flash you know
yeah I know
โอเค นั่นคือเรื่องของอนาคตเราไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันตอนนี้
ครับผม
แต่ตอนนี้เราควรที่จะไปขุดแร่ได้แล้วครับผม
ผิดทางป่ะเป้
เล่น Minecraft แล้วขุดแร่ได้ยังไงเล่า
ฮะ
ไปทางไหนวะ
นู่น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 เนี่ย
โอเคตรงไป
แอ น
จากที่เกิดมาก็มันจะมีเขียนป้ายบอกอยู่นะอืม
คุณเป้อธิบายหน่อยสิครับว่าทำไมเราต้องมาขุดแร่
เอ่อสำหรับการขุดแร่ในเซิร์ฟนี้เนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับผม เพราะว่า เอ่อเปิดดูที่ collection ครับ
ครับผม
แล้วคุณกดไปที่เอ่อ miner แล้วก็ไปที่ cobblestone
ครับผม
แล้วก็เลื่อนไปดูที่เลเวลห้ากับเลเวลเก้า
ตรงไหนนะครับคุณเป้ให้ผมไปตรงไหนฮะ
เอ่อคุณเข้าไปใน cobblestone เนี่ย
อ่า collection
ใช่แล้วไปที่ cobblestone
mining cobblestone เลเวลห้า
แล้ว อ่ะฮะเลเวลห้านั่นคือมันจะเป็นคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
คอมพิวเตอร์
สำหรับในเซิร์ฟนี่เนี่ยปกติเนี่ย minion ของเราเนี่ยพอเราขุดแล้วอ่ะ พอเราขุดแล้วเนี่ยมันจะมีประมาณว่าเราสามารถอัปเกรดมันได้เพื่อที่จะให้มันขุดเร็วขึ้นแล้วก็มีสล็อตเก็บของในตัวเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เอ่อ สมมุติว่าการที่บางตัวเนี่ยอย่างเช่นตัวขุดแร่เนี่ยในปกติเราสามารถเอาแร่พวกนั้นเนี่ยไปอัดบล็อกได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วพอเรา เหมือนถ้าเกิดปล่อยให้มันขุดแล้วไม่ได้ใส่คอมพิวเตอร์ไปเนี่ยมันก็จะขุดแล้วเป็นแร่ดิบๆแล้วมันก็จะใส่ไว้ได้แบบได้แค่น้อยๆพอเรามาเก็บทีนึงเนี่ยมันก็จะได้น้อย แต่ถ้าเกิดเราใส่คอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะทำให้มันอัดเป็นบล็อกได้แล้วก็มันจะแบบเพิ่มช่องในการขุดให้แบบ minion เราสามารถขุดต่อได้เรื่อยๆ ในปริมาณที่มากแบบเราไม่เข้ามาวันสองวันเนี่ยกดมาดูอีกทีนี่แบบโอ้โห บานเบิก แร่นี่เต็มคลังเลยครับ
ว้าว
แต่อันถัดไปที่ผมบอกก็คืออันที่เก้า ชี้ไปดู
เป็นไง ฮึบ
ความต้องการในการขุด cobblestone คือ เจ็ดหมื่น แต่เป็น เจ็ดหมื่น ที่คุ้มค่าครับผม
เลเวลเก้าอ่า
บอกเลยว่า บอกเลยว่าพอเราได้มาเนี่ยมันจะมีเอ่อถ้าจะให้อธิบายนี่คือมันเป็นเรื่องของอนาคตสำหรับตอนนี้ผม บอกใบ้ไว้ก่อนว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ สามพัน ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากในเซิร์ฟเวอร์ซึ่งมีราคาสูงตลอดเวลา
ว้าว
คุณสามารถทำไปใส่ในเกาะตัวเองหรือว่าทำไปขายได้ ครับผม
โอเค
ถามว่าเงินในเซิร์ฟนี้เอาไปทำอะไรโอ้โห everything
Everything Jingle Bell
ใช่แล้ว
โอเค
โอเคเราไปที่เกาะต่อไปกันเลยเพื่อน
อ่าแต่ว่าบอกก่อนนะฮะ การที่เราจะไปเกาะต่อไปได้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องมี เลเวลขุดเหมืองใช่ป่ะหรือไม่ต้องมีนะ
มันต้องมีเลเวลขุดเหมืองเลเวลหนึ่งก่อนถึงจะไปเกาะนี้ได้
โอเค แล้วก็สิ่งที่เราจะแนะนำนะฮะก็คือ ให้เพื่อนๆเนี่ย หรือว่าน้องๆเนี่ย ขุดแร่ coal เนี่ย ให้ได้เลเวลหนึ่งก่อนนะฮะ ให้คอลเลกชันมันเป็นเลเวลหนึ่งก่อน นี่ ก็ดูจากตรงนี้
แล้วก็ถ้าเกิดจะให้โอเคเลยก็คือขุดไปประมาณแปดสิบอันเพื่อที่จะเพียงพอต่อการ
นี่นะฮะ
craft
โอเค
ประมาณนั้นก็คือการที่จะ
ครับผม
craft minion ได้ลองเปิดไปดูที่ collection แล้วไปที่ขุดเหมืองแล้วก็ไปที่ coal
ครับ
แล้วกดไปที่อ่าเลเวลแรกด้วย
อือฮึ
แล้วมันจะมี minion อยู่ใช่ไหมแล้วกดเข้าไปแล้วมันจะมีแบบหลายเลเวลมากแล้วกดไปที่เลเวลหนึ่ง
อ่า นี่ไง
แล้วมันก็จะบอกวิธี craft ว่าทำยังไงเราถึงจะได้มา ประมาณนั้นครับผม
ว้าวสุดยอด
สำหรับคลิปนี้มันเป็นคลิปแรกก็คงจะต้องอธิบายกันเยอะนิดนึงแต่หลักๆไปก็คงจะ เป็น gameplay ล้วนๆ
เล่นตามสัญชาตญาณ
เจี๊ยบ
<laughs> เอาโอ้ย นะฮะ ก็ กูเผื่อวาร์ปไอสัตว์ <laughs> มาครับมา
มาแล้วไป
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานที่ต่อมาก็คือโกไมนะฮะเหมืองทอง โอเค
ไปเราไปคุยกันเถอะเพื่อนตอนนี้ เอ่อ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเนี่ยเราควรที่จะมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อน
ไปหนึ่งนะคุณเบะ ผม อะไรครับ <laughs> ข้าวค้าง โอ้ my god เอ็น พี ซี ไม่โหลดด้วยนี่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  คุณไมเนอร์ที่แสนจะขี้เกียจคนนี้นะฮะ โอเค
ในเรื่องประมาณว่าแม่ง มาทำ pickaxe ของตัวเองใช่ไหม ไปหล่นไว้ในมือแล้วลืม จะให้เอากลับมาให้หน่อย
นั่นเลยครับ
เป็น เอ็น พีซี
ไป
ที่ปวดหัวมาก แล้วก็หลังจากที่เราคุยกับเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะให้ quest มาอย่างที่บอกไปแล้วเราก็ต้องลงไปตามหา pickaxe ก็คือตามไปเลย
ไป
เลสตาโก
คุณเป้คุณอยู่ไหนโอ้ เซิร์ฟนี่มันหน่งจริง ไป เฮ้ยมันลูฟี่ ลูฟี่คุง นั่นมันลูวี่ ลูฟี่
มันมังกี้ดีลูฟี่
นี่นี่ ทางนี้ปะใช่ปะ
อืม
ใช่ใช่
น่าทางนี้มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มา
ไหนตรงนี้
แล้วทีนี้พอเรามาถึงให้เราคลิกขวานะฮะ แล้วเราก็จะได้เป็น iron pickaxe แบบนี้นะฮะ ซึ่ง iron pickaxe ตัวนี้มันจะมี enchant พิเศษก็คือ enchant ที่ว่า เวลาคุณขุดเนี่ย <clears throat> คุณจะได้แร่ที่ เผาเรียบร้อยนะฮะ นั่นคือ enchant ของมัน แต่ถ้าคุณขุดแบบที่ยัง ไม่อ่าอะไรวะ เอาอันนี้ผมขุดโค เออ ผมขุดโคมันก็เลยเป็นแบบก้อนตกใจ นี่ ถ้าเราไม่ได้ใช้ที่มันมี skill นะฮะ มันจะกลายเป็น เป็นก้อนแบบนี้ที่ยังไม่เผา โอเค ไป ต่อไปนะฮะ ก็ตามที่เราเคยแนะนำว่า ควรขุดให้ได้ พวก collection เป็น เลเวล หนึ่ง ทั้งหมด นี่ ทีนี้เราก็ขุด collection นะฮะ collection ของ iron อะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ iron กับ gold อะไรเรียบร้อย อืม แล้ว เราก็ พอเราหยิบ หยิบ pickaxe ปุ๊บ มันก็จะให้ อาชีเอ้ย objective เราใหม่นะฮะ ก็คือให้เราไปที่เหมืองที่ลึกกว่านี้ โอเค ฮัลโหลครับคุณเป้ คุณอยู่หรือเปล่าครับ
อ่าผม
โอเค
เกิดเหตุอุบัติเหตุนิดนึงครับมี เสด็จแม่มาเยือนบ้าน